สิรอดหนอนอีกบ่น้อนี่เนาะ ไปกินแต่เงียนหนอนได้อค่ะข่อยนี่ก็ได้ อู้สามใบเถาไหม สามใบเถาสามก้อนเสาแล้วค่ะข่อยเอื้อนเห็ด สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกมาโคกมาปลาอีกแล้วจ้า หกกะหกเริ่มแห้งแล้วจ้าขนาดฝนบ่ตกไอ้แค่มือเดียวสองมือหนึ่งป่าแห้งไวไว ข่อยว่าสิมาหาอั่น หาเห็ดผึ้งหวาน บ่ฮู้ว่าสิพ้อสิมีบ่จ้าคันพ้อเพิ่นที่เห็นเพิ่นพ้อเพิ่นเก็บไปแล้วก็มีแต่หนอนบ่ได้กินญ้อนจักดอกพี่น้อง มาพ้อแล้วจ้าเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง อยู่หม้องที่ข่อยเคยเก็บนั่นล่ะพี่น้อง บ่ฮู้สิเอาได้บ่ได้เด้อจ้ะนี่ได้บ่ได้ข่อยก็เอาไว้ก่อนแล้ว มักแม่จ้า โดนๆสิได้พ้อหน้าเพิ่นเที่ยหนึ่งเนาะค่ะนี่ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องอากาศมันอุ่นรึใดบุมันเลยเป็นหนอนเนาะเห็ดเนี่ยเนาะ เห็ดหน้านี่นี่หนอนเป็นหนอนไวไว เอา เอาไปก่อนค่ะจั่งใดก็ช่าง เห็ดก่อดอกนี่เด้อซั้นนะเห็ดก่อเห็ดหน้าแล้นี่สิเอาได้บ่จ้ามาดอกสีงามแต่ สีข่อยมักค่ะสีนี้ สีนี้กับสีออกสีคล้ำๆเทาๆจ้ะพี่น้องข่อยสิมัก อู้ <laughs> บ่ผ่านเด้อนี่ โอ๊ยเอาได้ตั้งแต่หมวกจ้ะข่อยสิเอาหมวกเพิ่นตัดขาหนอนออกเบิดแล้ว ให้หนอนกินขาอยู่หั่นล่ะ เบิ่งอันนี้นำข่อยจ้าพี่น้องพวกเจ้าว่าแม่นอิหยังล่ะนี่ละเบิ่งดู เอ้ยโชคดีที่ข่อยเหลียวเห็นเพิ่นก่อน เบิ่งแหน่ ยกคอพอวอใส่ข่อยแม่พี่น้องเบิ่งหั่นน่ะ เพราะเหตุนี้ล่ะจ้าที่ข่อยได้ใส่เกิบบูทยาวๆตลอดเพราะว่าข่อยเสียวข่อยเคยฮอดเห็นฮอดอั่นงูมีพิษจ้ะแต่ว่าอันนี้บ่ฮู้ว่ามีพิษบ่มีพิษเด้อจ้า คนมาย่างหมาจะพาหมามาย่างออกกำลังกายว่างั้นหมาก็แล่นเข้ามาหาข่อยข่อยเลยนั่งอยู่ขอนไม้ลุกขึ้นกำลังย่างเข้ามาในนี่เราเห็นหนึ่งตาสีลายๆอื้อมีพิษบ่มีพิษก็ย้านคือเก่าล่ะพี่น้องข่อยบ่มักงูจ้ะแต่ว่าข่อยถ่ายอยู่ไกลๆนี่จ้ะข่อยถ่ายอยู่ไกลๆข่อยซูมเอาเบิ่งเพิ่นยังแนมข่อยอยู่ พี่น้องข่อยสิพาเบิ่งป่าจั่งซี้ล่ะค่ะป่าเห็ดข่อย ถึงได้มีงูมีสัตว์ <laughs> โอ้ยจักสิว่าหยังมีซุอย่างล่ะจ้ะต่อไปนี้ข่อยสิต้องพยายามเบิ่งดีๆซะก่อนก่อนที่ข่อยสินั่งเพราะว่าเวลาข่อยพ้อเห็ดแล้วข่อยฟ้าวข่อยนั่งข่อยนั่งแกบลงโลดเด้อค่ะพี่น้องสำหรับเห็ดผึ้งอันนี้ที่ข่อยเอิ้นเพิ่นว่าเห็ดผึ้งหนังนิ่มเนี่ยจ้าพี่น้อง ถ้าข่อยพ้อเพิ่นข่อยก็สิเก็บเพิ่นเด้อจ้านี่ เพราะว่าที่เก็บไปเบิดแล้วข่อยเว้าสู่ฟังคลิปที่ผ่านมาคลิปล่าสุดแล้วจ้าก็ส่งไปให้หมู่เพิ่นหมดแล้วจ้ะข่อยลืมตัวอีกแล้วจ้าพี่น้องดีเตะหัวตะเว้าว่าสิบ่ตื่นเต้นสิบ่ฟ้าวนั่งโอ้ยก็ต่ำโอ้ยผึ้งหวานแม่จ้ามันก็ตื่นเต้นแล้วบ่ค่อยพ้อแหมอันเทิงภาคผิดหมู่เพิ่นพะนะหมู่เจ้าของกะดอกกะว่าหมู่เพิ่นจักสิหมู่ไผ <laughs> ข่อยแหมอื้อแล้วเบิ่งเป็นหนอนเบิดแล้วโอ้ยสิเบิ่งดูแหนมดีๆดูข่อยสิเอากันนะพี่น้องหัวหนอนอยู่ในหันหน่อยหนึ่งก็สร้างสิเอาไปกินโลดล่ะนี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องเพิ่นคือพากันเกิดแบบนี้นี่ฮะอันดอกน้อยก็มีเพิ่นน่ะจ้าอยู่ทางเนี่ยดอกน้อยๆสิรอดหนอนอีกบ่น้อนี่เนาะไปกินแต่เงียนหนอนได้อค่ะข่อยนี่ก็ได้อู้สามใบเถาแหมสามใบเถาสามก้อนเสาแล้วค่ะข่อยเอิ้นเห็ดขอขอช็อตงามๆเนี่ยอุ้ยลมจ่อยข่อยกำลังจะสิถ่ายช็อตงามๆเพิ่นบ่อยากให้ข่อยถ่ายล่มล่มปังงางเด้ขาขากล้องข่อยขาโทรศัพท์ข่อยบ่หั่นพี่น้องอุ๊ยลืมตัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำคือเป็นจุ่มจั่งซี้เนี่ยคือเป็นกอจั่งซี้มั่นใจอยู่เด้อค่ะนี่ว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานบ่แม่นผึ้งขมดอกเพราะว่าซิมแล้วตัดส่ำนี้เป็นหยังล่ะพี่น้องของน้อย <laughs> ของมันมีน้อยกินมันเทิงขี้ดินขี้หญ้าได้เปียง <laughs> นี่จ้ะงามบ่จ้ะโทษทีเด้อจ้ะแยงโดนๆก่อนบ่เคยพ้อจ้ะเห็ดผึ้งอันนี้อีกแล้วจ้ะพี่น้องแต่ข่อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้นะนี่จ้ะงามงามละเบิ่งเหลืองคักก้อนเห็ดอันผึ้งหนังนิ่มข่อยอีกแหม นี่ก็เห็ดเผิ้งแบบบังหันขอโทษด้วยจ้าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่งข่อยมาตาเซ่อเถอะข่อยถอนเห็ดดอกนี้ขึ้นมาข่อยหัวตะเห็นแล้วเบิ่ง หัวเห็ดผึ้งหวานจ้ากำลังคอมอขึ้นมาอีกอ้าวข่อยเห็นตั้งว่าหลายจูมจ้าแล้วเบิ่งอันนี้ก็แม่น ซะละอีกบ่หันว่าเห็นหลายโอ้นั่นก็แม่นจ้ะ ข่อยสิมาจอบอีกอีกจัก ดีบ่ดีมื้ออื่นข่อยสิมาอีกข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิได้มาบ่แต่ว่าข่อย ข่อยสิฟ้าวมาจอบเพราะว่าเพิ่นใหญ่ไวเด้อจ้ะนี่ หาได้เก็บอีกแหม นี่ก็แม่นผึ้งหวานอีกจ้าพี่น้องรอดหนอนบ่น้อค่ะ อื้อ พุ่นน่ะระเบิ่งระเบิ่ง เบิ่ง รอดอยู่ค่ะหัวเพิ่นหมวกเพิ่นข่อยเอาได้เท่านี้ล่ะ ตอนนี้ข่อยเห็นเห็ดผึ้งหวานดอกน้อยๆอยู่นี่หลายดอกหลายจูมอยู่พี่น้องจักเพิ่นสิรอดบ่ ฮอดมื้อที่ข่อยมาอีกจั่งข่อยสิมาเบิ่งอีกจ้ะ มื้อนี้ข่อยเก็บเห็ดแบบเสียวๆงูพี่น้อง เสียวอีหลีเด้อจ้าบ่มัก หม้องนี้ข่อยก็ย่างกายซุมื้อยามข่อยมานะข่อยบ่แวะมาจักเที่ย เอ้ยไผสิรู้ว่ามีเห็ดเกิด ได้แต่หมวกก็เอา ข่อยสิพาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ที่จริงเอาได้อยู่เด้อจ้ะนะแต่ว่าแฮ่งอยู่ใกล้ก้อนขี้หมาโพดข่อยเลยบ่เอา พุ่นน่ะ แม่นเบิดจ้ะ อยู่ในหั้นก็แม่นเด้อค่ะน่ะ พู้นเห็นบ่จ้าลี้อยู่นำมันใต้หญ้าซะเบิ่งดอกนี้ เอาบ่ฮึ โอ้ยเอาก็น่าดอกเนี่ย นอกนั้นก็สิจ่งเพิ่นไว้ล่ะจ้าเพิ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ มีแต่เห็ดเด้อจ้า กำลังเหลียวไปเห็นอีกดอกหนึ่งจ้าดอกเบิ่งอันนี้หัวหลุดแล้ว ผึ้งขาลาย นี่จ้า แซ่บคือกันเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าเพิ่นสิดำจ้ะยามเราไปเฮ็ดกินน่ะ เว้าถึงเห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้าพี่น้อง ยามเราไปเฮ็ดเพิ่นสุกแล้วดำคือลือเด้อค่ะ แต่ว่าอันถ้า ถ้าเราต้มน้ำร้อนร้อนเดือดเดือดแล้วโยนเพิ่นลงเลยนั่นเพิ่นบ่ดำดอก แต่ข้อยบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นส่วนมากข้อยสิไปลวกเพิ่นเทน้ำร้อนลวก คาวหนึ่งจ้ะแล้วก็ล้างโอ้บ่ได้จ้อยดอกนี่ อ้อเสียดายแต่ว่า ยังมาดอกน้อยคักเถอะละพี่น้องเนี่ย เอาบ่หือ เอาดอกนี้ก็น่าจงไว้ดอกหนึ่งเนาะพี่น้องโอ้บ่น้อยปานใดดอกจ้านี่ นี่ แต่ว่าอันนี้ข้อยสิจงไว้จั่งค่อยสิมาจอบอีก ผึ้งหวานเด้เนี่ยจ้า ผึ้งเก๋าลัดจ้าจักสิเอาได้บ่ได้ โอ้ยได้อยู่จ้าผ่านอยู่ ย่างเตะเห็ดอีกแล้วพี่น้องมึงหั่นล้มปังงางอยู่ เดี๋ยวข้อยสิเก็บเอาอยู่จ้าเอาได้อยู่ดอกนี่แหมเดี๋ยวบ่เห็นว่างั้น <laughs> เตะแล้วจั่งเหลียวเห็นบ่แม่นหยังดอกบัดข้อยเห็นดอกที่ข้อยเก็บก่อนเพิ่นแล้วข้อยจั่งค่อยเหลียวไปหาจั่งค่อยพ้อเพิ่นล้มปังงางอยู่ โอ้กล้องก็สิล้มโทษทีจ้า นี่ดอกใหญ่เพิ่นจ้า อยู่นำกันนี่ล่ะ แต่ถ่ายคนละช็อต ข่อยออกมาค่ำๆ สิค่ำแล้วพี่น้องข่อยสิได้ย่างไกลบัดนี้ข่อยออกมาฮอดป่าสิบ่ายสอง ตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้วพี่น้อง ข่อยสิได้ไปฮอดท้ายป่าบัดนี้ เอาเสร็จแล้วขาโอ้นั่นโอ้ขาแหมคือเกิดแบบนี้เอาได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้ยเอาได้แล้วเอาได้เอาได้ ผ่านผ่านผ่านขูดขูดขี้ดินออกจักหน่อยกัน ข่อยมีมีดอีกอันหนึ่งอยู่เด้พี่น้องที่มีแป้งปัดขี้ดินนะแต่ข่อยมักมีดอันนี้แหม จ้ะ นั่นน่ะ โอ้ยงาม perfect แต่ว่า <laughs> perfect แล้วจ้ะดอกนี้ก็สิเอิ้นว่า perfect เลยพุ่นน่ะ งามขนาด ดอกนี้ใหญ่ๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นตาเอาได้ข่อยคิดว่า โอ้ยฝนจั่งใดจั่งมารินเนาะบัดนี้ป๊าด ดำๆคล้ำๆสิขึ้นราแล้วหน่อยหนึ่ง บ่รู้ว่าผ่านบ่นี่ โอ้ยผ่านแล้วเนาะค่ะพุ่นน่ะขาว่าแต่ขาบ่มีแมงขึ้นค่อยเอาจ้านี่ นี่ดอกหนึ่งจ้าลี้อยู่ในมอสนี่ใกล้ๆกันนี่ล่ะป๊าดขาแหม อืมเบิ่ง เป็นกออยู่แม่กับลูก โอ้ยแมง พี่น้องจั่งใดข้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า ข้อยติดปาก <laughs> ข้อยติดปาก โอ๊ยหัวหลุดข้อยติดปากคำว่าโอ๊ยแล้วก็พี่น้องเอ๋ยน่ะมันติดปากจ้า บาดที่นี่มาเบิ่งเห็ดผึ้งเก๋าลัดดอกนี้นำข้อย ข้อยสิพยายามบ่ปาดกับบ่โอ๊ยจ้าพี่น้อง <laughs> มันก็ลืมคือเก่าล่ะติดปากนะจ้าข้อยขอช็อตงามๆนะคะนี่ซัวสิพ้องามๆนี่ใส่มาเบิ่งดูสิสมกับความงามของเธออยู่บ่นี่ปาดปาดอีกแล้วหลง <laughs> ขอโทษจ้าที่ถ้าข้อยบอกว่าข้อยสิบ่ว่า <laughs> ติดปากอีหลีเด้อพี่น้อง อ้าวจะปาดเถาะโอ้ว่าจั่งซี้ติพี่น้อง โอ้ก็ได้ซั้นนะ <laughs> มื้อนี้ข้อยพ้อเห็ดถ่านหลายหลายจ้ะมีแต่ดอกงามๆแต่มื้อนี้ข้อยบ่ทันได้เก็บอีกเด้อจ้า เอาไว้มื้อใหม่ก่อน ผึ้งขาลายดอกใหญ่ๆจ้า ถ้าเพิ่นสมบูรณ์ข้อยสิเอาจ้า อู้ย ถ้าแบบนี้เอาอยู่เด้อค่ะ นี่จ้ะบ่ทันได้ถูกแห้นนั่นดอกเห็ดบ่นี่พี่น้องว่าแม่นอีหลีผึ้งขาลายแม่นบ่แม่นข้อยก็ตั้งกล้องท่าเฉยแล้ว นี่จ้ะ อันนี้เด้ซั้นสิเอาได้อยู่บ่จ้า ขาแข็งดีดี ได้แล้วเนาะค่ะพุ่นน่ะผึ้งขาลายน้อยจ้ะ ดอกน้อย อีกดอกหนึ่งจ้า ฝนตกอีกแล้วค่ะ ดอกนี้สิเอาได้บ่ล่ะนี่ ยักมันข่อยบ่เอาเสื้อกันฝนมาพี่น้องก็สิได้ใส่เสื้อกันฝนอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ซุมื้อนี้เข้าป่าต้องพกเสื้อกันฝนตลอด ไว้ใจบ่ได้เนาะจ้าอากาศนี่ <laughs> ดินฟ้าอากาศนี่แหม นี่ก็ขาลายอีกจ้ะ เดี๋ยวไปเห็นดอกหนึ่งหัวหอยต้องแต่งอยู่พี่น้อง มาเบิ่งดอกนี้หัวหอยต้องแต่งละบ่เซาออกยายแอ๋วก็บ่เซาเก็บจ้าเห็ดนี่มักหลาย มักแรงข้อยก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคือสิบ่ขี้คร้านเบิ่งบ่เบื่อเบิ่งข้อยเก็บเห็ดแนวเก่าหรอกเด้อจ้า มันบ่มีแนวอื่น เก็บเห็ด โอ๊ย โทษทีจ้ากล้องสิล้ม เก็บเห็ดม่วนเก็บเห็ดมัน แต่ว่าลืมย้านงูอีกแล้วจ้ะ <laughs> ลืมคิดพ้องู โอ้หัวหลุด เก็บบ่งาม ว่าสิเก็บงามๆเนี่ยก็ตำหัวหลุดจ้อย ข้อยเริ่มฟ้าวแล้วพี่น้อง ตำหน้าตำหลังแล้วจ้ะ ได้บ่น้อ ได้อยู่จ้ะ โอ้ละเบิ่ง ทากน้อยเจ้าของเพิ่นญาติเพิ่นกินอีกแล้วจ้ะ เอาได้บ่น้อนี่ ตัดออกหลายๆโลดขานี่เอาแตะหมวกก็ได้ ฝนเซาแต่โดนแล้วเด้จ้าก็แฮ่งบ่ถอดเสื้อข้อยขี้คร้าน เอาบ่ได้จังว่าหลายแล้วจ้ะเห็ดนี่ก็ได้ มีแต่แมงก็โพดอันนี้เด้อสันคือเป็นรูเอาอยู่ดอกพี่น้องนี่ ได้บ่น้อนี่ มันลี้อยู่ใต้ใบไม้ โอ้ยได้แล้วค่ะพุ่นน่ะ ตั้งใจว่าสิมาหาผึ้งหวานก็ได้บ่หลายจ้ะ พ้อเห็ดแมงหลายคักจ้า ค่ำๆเข้ามาแฮ่งพ้อเห็ดหลายเด้อจ้ายายแอ๋วนี่ สิได้เลียนออกป่าข้อยอยู่ท้ายๆป่าเพียตอนนี้ ผึ้งเก๋าลัดแหว่งๆเอาได้บัดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง เอาได้พะนะ ข้อยกำลังแต่สิย่างออกป่าย่างมาพ้อเพิ่น ข้อยกำลังย่างออกป่าเด้อจ้ะพี่น้องแล้วข้อยแวะเข้ามาเบิ่งหม้องนี้หม้องข้อยเคยได้หลายๆมาพ้อขาตันๆค่ะนี่ อย่างงามเลยพุ่นน่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า เอาบ่คัก โอ้ยขาแน่นดีขนาด พุ่นน่ะ พ้อฮอดขาหลายดอกหนึ่งจ้านี่จักสิเอาได้บ่ได้ อู้คือแข็งอยู่ เอาได้แล้วนี่ถ้าแข็งๆจั่งซี้จ้านี่ อู้พุ่นน่ะ แข็งดีอยู่ก็เอาแล้วค่ะ โอ้โทษทีจ้าข้อยตำกล้อง ตำขาโทรศัพท์ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดที่แม่แอ๋วหัวเถิกหมานมื้อนี้จ้า ได้คือเก่าหมานคือเก่าพูนกะตาน้อยพอโล ส่วนหลายก็เห็ดแบบเก่าล่ะจ้าที่ข้อยเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหนังนิ่มนะจ้าพี่น้อง แล้วก็เห็ดก่อดินเห็ดนาแลเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งหวานข้อยก็ได้อยู่สี่ห้าดอกค่ะผึ้งหวานนั่น ดอกน้อยๆแต่ว่าเพิ่นพากันอยู่ใต้ก้นกะตาข้อยบ่จกขึ้นมาเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าก็หมานคือเก่ามามื้อใดข้อยก็หมานคือเก่าโชคดีเห็ดเพิ่นยังออกให้ข้อยได้เก็บอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขอลาไปเท่านี้อีกแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งคลิปมาติดตามมาเป็นกำลังใจซอยแม่ยายแอ๋วเว้าหลายๆหัวเถิกๆช่องน้อยๆขอให้สุขภาพดีสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะข้อยก็สิแล่นออกป่าแล้วเด้อจ้า